เกิดมาซื้อหวยไม่เคยถูก แต่วันนี้โชคเข้าข้าง เล่นเกมจับฉลากได้เป็นผู้โชคดี รับกางเกงของแบรนด์นี้ค่ะ Fjällräven ออกเสียงถูกไหมไม่รู้นะคะ ใครที่รู้ภาษาสวีเดนก็มาบอกหน่อยนะคะว่าออกเสียงยังไง อย่างที่เคยเล่าเมื่อในโพสต์ก่อนหน้านะคะว่าอาทิตย์ที่แล้วแอนมีโอกาสได้มาเดินเล่นนะคะที่งาน Outdoor Retail Expo ที่จัดขึ้นที่เมืองโบลเดอร์ รัฐโคโลราโด ซึ่งภายในงานนะก็จะมีแบรนด์ชั้นนำนะคะ ที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เสื้อผ้ากีฬา outdoor activity ต่างๆนะคะ มาออกบูธและแต่ละบูธนะคะเขาก็จะแนะนำสินค้าแล้วก็มีเกมให้เราร่วมสนุกค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ Norrona เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แอนก็หมุนวงล้อนะคะ แล้วก็ได้หมวกจากแบรนด์นี้มานะคะหนึ่งใบดีใจมากเลยนะ แล้วก็โชคดี สอง ต่อเลยค่ะ เพราะว่าอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แอนก็ไปร่วมจับฉลากนะคะ เล่นเกมกับเขานะคะ แล้วก็ได้กางเกงค่ะทุกคนจากแบรนด์ Fjällräven นะคะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะก็ให้สิทธิ์ในการเลือกสีเลือกไซส์นะคะ จากกางเกงรุ่นนิยมที่สุดนะคะ รุ่นยอดฮิตเลยก็คือ Cape ค่ะ ซึ่งกางเกงรุ่นนี้นะคะก็จะมี สอง ทรงค่ะ ทรงแรกนะคะก็จะเรียกว่า Cape Curve นะคะ แล้วก็อีกทรงหนึ่งก็จะเป็น Cape รุ่นปกติค่ะ Curve W นะคะก็จะเป็นทรงที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่มีสะโพกและก็ต้นขาที่กว้างหน่อยนะ แล้วก็กางเกงนะคะก็จะมีเอวที่สูงขึ้นเล็กน้อยจากด้านหลังนะ เพื่อให้ความรู้สึกกระชับนะคะ แล้วก็ไม่เปิดออกเวลาที่เรานั่งหรือว่าเคลื่อนไหวเยอะๆ ส่วนอีกรุ่นนะคะก็จะเรียกว่า Cape W อันนี้ก็จะเป็นทรง regular fit นะคะ ก็คือความกว้างสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นขาลงไปจนถึง ปลายขานะคะ ซึ่งทรงนี้จะเป็นทรงมาตรฐานที่ออกแบบมาสำหรับความคล่องตัวทนทานเหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีลักษณะรูปร่างทั่วไปนะ ซึ่งวันนี้นะคะแอนก็จะลองทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ดูว่าอันไหนเหมาะกับสรีระของเรามากที่สุด โดยกางเกงทั้งสองรุ่นนี้นะก็จะใช้วัสดุแล้วก็ฟังก์ชันเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันตรงแค่ทรงกางเกงเท่านั้นนะ ตัวแรกที่แอนลองนะคะก็จะเป็นทรง curve ค่ะ ซึ่งช่วงสะโพกแล้วก็ต้นขานะคะ ก็จะมีความกว้างหน่อย พนักงานนะคะ แจ้งว่าอันนี้น่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่เกินไปแล้วก็ขานะคะ ช่วงขามันยาวเกินไปเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่เล็กลงให้นะคะ แต่ถามว่าใส่สบายไหมใส่สบายมากเลยนะ แต่มันอาจจะหลวมไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เขาก็เอาตัวที่เป็นทรง curve นะคะ ที่ไซส์เล็กลงนะ ก็คือสีชมพูตัวนี้นะคะ มาให้ลองนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าสะโพกหลวมอยู่ดีนะคะ ทุกคนสำหรับแอนนะ มีผ้าแบบเหลือๆเกินๆอยู่นะ ซึ่งแอนก็เลยมาลองอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรง Cape ปกติค่ะ ทรงก็จะเป็น regular fit นะ แอนรู้สึกว่ามันพอดีตัวกับแอนมากกว่านะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นทรงนี้ค่ะ เอาล่ะ มาพูดถึงเรื่องของวัสดุแล้วก็ฟังก์ชันความพิเศษของแบรนด์นี้กันดีกว่าค่ะ เขาเลือกใช้ผ้า จี เทาซันด์ Eco นะ ซึ่งเป็น Polyester Recycle หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Cotton Organic สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใน